สวัสดีค่ะทุกคน Littzee Channel วันนี้นะคะ จะพาคุณออกเดินทางจากอำเภอระโนดไปที่จังหวัดพัทลุงนะคะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้น้องคือควายน้ำนะคะ ก็มีลูกควายด้วย สวัสดี ฮัลโหล <laughs> น่ารักนะ วันนี้วันสิ้นปีนะคะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนมานานก็เลยเตรียมตัวกำลังจะออกไปพัทลุงค่ะ ไปด้วยมอเตอร์ไซค์คันนี้ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
จากระโนดไปพัทลุงนะคะ จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แต่วันนี้นะคะ สถานที่แรกที่เราจะไปนะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ดูเส้นทางสิคะ หมอกเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะทุกคนค่ะ
ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวจะไปต่อนะจ๊ะ อีกสิบกิโล ว้าว นี่มีหมอกบางๆด้วย มีหมอกบางๆ หมอกจางๆแล้วควัน บรรยากาศดีมาก อืม ขึ้นสะพานแล้วนะคะ กำลังขึ้นสะพาน สะพานนี้ยาวห้ากิโลนะ ประมาณห้ากิโล มุ่งหน้าสู่จังหวัดพัทลุง โอ้สวยมาก ตอนนี้อยู่ที่เป็นจุดชมวิวนะคะ เป็นบ้านสองหลังตรงนี้เป็นยุ้งฉางแล้วมั้งประมาณนั้นแหละ ก็เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวขึ้นไปได้เนาะ บรรยากาศดีมาก เพราะว่าตอนที่เรามามีหมอกด้วย ใจฟูใจฟู <laughs> เอ๊บรรยากาศ อันนี้ข้างหลัง สวยงาม มีความสุข นี้อยู่ที่จุดพักรถนะคะ เข้าเขตจังหวัดพัทลุงแล้วค่ะ ก็บรรยากาศดีมากอยู่ไหนข้างหลังมีหมอกด้วย เดี๋ยวจะไปลงเรือก่อนนะจ๊ะทุกคนจะไปลงเรือที่ทะเลน้อยก็ไปชมนาบัว ว่าเป็นยังไง ไปกันเถอะ
ลงจากสะพานมานะคะ ก็ใช้เวลาอีกประมาณ ห้า นาทีก็จะถึงจุดแรกของเรานะคะ วันนี้เราจะไปที่ทะเลน้อยกันก่อนเลยค่ะ ระหว่างทางก็จะเจอน้องควายนะคะกำลังกินหญ้าอยู่ในคอกก่อนนะคะ วันนี้ตอนเช้ามากๆนะคะ ดูเส้นทางของเราสิคะโอ้ยอยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสอากาศจริงๆนะ บอกเลยว่า ฟินเวอร์
นี้ถึงทะเลน้อยแล้ว แล้วก็กำลังแวะหากาแฟก่อนตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยวจะไปลงเรือค่ะ ไปลงเรือกันค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวติดต่อเรือก่อน ตรงนี้จะเป็นท่าเรือ ติดต่อคุณพี่นะคะ ไปไปเรือเท่าไหร่อ่ะพี่
ห้าสิบ
เหรอห้าสิบเอาออกไม่ได้เหรอ ห้าร้อยไม่ได้เหรอ <laughs> ไปถึงไหนคะ
ไปเองก็ไปสายป้านไปรถสายป้านไปเด็กไหว
ไปเลยกว่าพี่ถึงโอนได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ยน่ารักไปค่ะนี้ถึงทะเลน้อยแล้ว
ได้ไหมดิห้าสิบ
แล้วก็กำลังแวะหากาแฟก่อนตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยวจะไปลงเรือค่ะ ไปลงเรือกันค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวติดต่อเรือก่อน ตรงนี้จะเป็นท่าเรือ ติดต่อคุณพี่นะคะ ไปไปเรือเท่าไหร่อ่ะพี่ เหรอห้าสิบเอาออกไม่ได้เหรอ ห้าร้อยไม่ได้เหรอ ไปถึงไหนคะ
ไปเองก็ไปสายป้านไปรถสายป้านไปเด็กไหว
ไปเลยกว่าพี่ถึงโอนได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ยน่ารักไปค่ะ
ได้ไหมดิ
ค่าเรือจะเป็นเหมาลำนะคะลำละห้าร้อยห้าสิบนะคะ ติดต่อคุณพี่ได้เลย ตอนนี้ก็จะมีเรือเยอะแยะไปหมดเลย ก็ลงได้เลยค่ะ ถ้ามากัน สี่ห้า คนก็จะคุ้มกว่านะจ๊ะ แนะนำแนะนำหนึ่งลำก็จะนั่งได้ห้าคนค่ะ
เรากำลังลงเรือนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่ก็จะมาถ่ายรูปก่อนนะคะ แล้วก็ไปเลยค่ะ อ๋อแป๊บหนึ่งนะคะ คุณพี่ขอเตรียมตัวก่อนค่ะ นี้อุทยานแห่งชาติทะเลน้อยนะคะ แล้วเราก็กำลังจะออกเรือไป สวยมากเลย ว้าว มีหมอกนะวันนี้อากาศดี อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่มีค่ะ ใช่ไหม
พอกันดูได้มากเลยครับแต่ว่ามันไม่มา มันไม่เหมือนดูดูดูได้ต้องโหจริงๆตัวนัวไปมีซ่า แต่เด็กจะป้าเนี่ยดูอย่างมีซ่ามันไม่เหมือนกันธรรมชาติ
นกเยอะนะคะ นกเยอะ
มันไม่เหมือนกัน เนี่ยเรามาเล่นนกจากผมก็เรียกนกอีโก้งนะครับนะครับเห็นมาเด็กๆนกนะครับ
นกอะไรนะ
นกอีโก้งนะครับ
นกอีโกง นกอีโกง นกอีโกงเยอะนะ
เรียกว่าจะพูดเนี่ยที่เป็นอาหาร
เขากินวัชพืชตรงนี้เป็นอาหารนะจ๊ะ นี่ อ่ะคุณพี่ก็ปิด ดับเครื่องนะจ๊ะ ให้ชมนก
เนี่ยเนี่ยมันจะกินเนี่ยต้นอ่อนๆมันเนี่ยครับเป็นอาหารพวกนี้ อีโก้งนี่จะไม่กินเนื้อนะครับจะกินวัชพืชเป็นอาหาร
บรรยากาศดีมาก ข้างหน้าก็จะเป็นหมอกนะคะ นี่ช่วงเวลาตอนนี้คือแปดโมงเช้านะคะ
เดือนเจ็ดเดือนแปด น้ำได้พวกนี้มันจะเป็นชูนหัวหลักไปที่ไอ้ปลาทะเม็ดพวกนี้มันจะทำดอกเออทำเป็นกิ่งไม้ บางชนิดมันจะไม่เหมือนกันใจชีวิต
นี่เรากำลังฟังการใช้ชีวิตของนกนะคะ บรรยากาศดีแก มันมันดีมาก ดีมากที่ตื่นเช้า <laughs> ถ้าบริเวณที่เป็นหญ้าๆอย่างนี้นะคะ ก็นกก็จะมีการมาทำรังวางไข่เนาะในช่วงฤดู วางไข่ อันนี้จะเป็นผักกระเฉด นี่เต็มไปหมดเลย มุ่งหน้าสู่สะพานที่เรามาในตอนเช้านะคะ ไปดูควายกัน
ลูกกินแล้วเธอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องเป็นนกเป็ดน้ำเราไปดูนกเป็ดน้ำกัน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อุ้ยไปไปเลยพี่นางบินแล้ว อุ้ยนี่ เป็นนกเป็ดน้ำนะ ก็คือเป็นเป็ดแล้วก็เป็นนกอยู่ในตัวเดียวกัน อุ้ยสวยเลิศ เห็นไหมเห็นไหม น้องก็จะมาหาของกิน โอ้ น้อง น่ารักจัง โอ้ นี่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  มันบินได้ไม่ค่อยสูงเห็นไหม นี่ น่ารักมาก บนเสานี้คือกาน้ำนะคะ นางดำน้ำได้ด้วยอ่ะ นางไปหาปลา นี่ไปแล้วไปแล้ว โอ้บรรยากาศดีเวอร์ มีไซดักปลาด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้จะเป็นผักกระเฉด นี่น้องนกน้องนกว้าว โฉบเฉี่ยวนี่
ตรงตรงนี้เป็นกออะไรอะครับ
นะครับ
ตรงนี้เป็นกออะไรอะ
อ๋ออันนี้มันตรงกับตรงน้ำ
ตรงน้
ปงน้ำ เธอมันธรรมชาติมากเลยเนาะ เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติ นกเยอะมาก
ลองในกันว่าครับลองใน
อยู่กับคนนี่แหละ
เนี่ยปาน
ำครับ
นางก็ไม่กลัวคนนะ เพราะเป็นบรรยากาศดีมาก
อ๋อ
คลองที่สามก็คือคลองนางเรียบ
อ๋อ
สามารถทางสามไร่นี่เป็นทะเลร่วงเลย
อืม
ถ้าว่าคลองรักคลองเดิมจะไม่เหมือนโคนกันคือคลองน้ำเดียว
ครับ
จะจะไม่เหมือนโคน
ตรงนี้จะเป็นบ้านควายนะคะ ที่พักควายน้องเห็นน้องควายไหมนั่นไงนั่นไง โอ้ไม่ได้ออกไปไหนหรอก็ไม่พาไปเที่ยวเหรอวันนี้
ไม่ไม่ต่อเดียวกันก็มาเปิดครับประมาณเก้าโมงเช้าก็จะมาเปิด
เปิดถ้ามันว่ายน้ำไหม
เปิดไว้น้ำเปิดเนี่ยกับการตรงไหนที่น้ำตื้นก็ไม่ต้องว่าย
เดิน
เดิน
อ๋อเพราะมันเป็นควายน้ำมันอยู่ในน้ำได้เนาะ
ใช่ใช่
แล้วเธอออกข้าวเหล็กนุ่นว่าควายมันพร้อมมันเล่นคือไม่ความเผื่อ
อ๋อครับงานเนี่ย ตลาดเลย
สวัสดีจ้าเธอฉันใส่เสื้อแดงเธออย่ายุ่งกับฉันนะ <laughs> อุ้ยน้องน้องนี
นี่ก้อยเลยก้อยไอ้เจ้ามาเลยเปิดเลย
่ นางกำลังรอที่จะออกไปเที่ยวนะทุกคน น้อง
ย่างน้อยๆย่างที่เราไม่มีแรงน้ำให้มันกลักนี่เราชีดน้ำให้ ไม่งั้นตาย นี่มันสภาพของมันคือที่ที่
เธอจะไปไหนเหรอเธอเธอรอจะไปเที่ยวเหรอ นั่นดูจังอยู่น่ารัก
ลองพี่นุ่งเลย
นี่น้องได้อี
แสแสดงว่าตรงนี้ก็ไม่ลึก
เรียกอะไรครับอันนี้อันนี้มันเป็นจะว่ามาแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้มีนกมีนก สวยมาก สวยมากสวยมากสวยมาก นกกระสาเห็นไหมคะทุกคนตัวนั้นไง
ภาษาได้ ยาง
นี่ทางทางมดเป็นสัตว์อนุรักษ์มา
นี่
ยาง
เลยใช่ไหม
จะมุ่งหน้าไปที่น้องควายอีกหนึ่งกลุ่ม นี่น้องตรงนี้จะยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมานะคะ รอเจ้าของมาก่อนเดี๋ยวน้องฉลาดมากเลยเธอ ต้องไปเงียบๆนะคะน้องกำลังพักผ่อนอยู่ นี่แล้วก็มีนักท่องเที่ยว เราก็นักท่องเที่ยวนางหนึ่ง ตัวโตมาก ควาย นี่จะเป็นควายน้ำนะคะน้องว่ายน้ำได้ด้วย นี่หลายตัวอยู่นะเป็นสิบอ่ะ
เนี่ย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 ออกมาตามนี้
อันนี้น้องคือควายน้ำนะคะก็มีลูกควายด้วยสวัสดีฮัลโหล <laughs> น่ารักนะ ข้างหลังก็จะเป็นน้องควายน้ำนะคะ นี่ น่ารักมากเลยก็ มีหลายมีหลายที่นะ มีหลายคอก น่ารักมากน้องก็จะหากินอยู่แถวๆนี้นะทุกคน ลืมคิดไปค่ะว่าต้องมาดูควาย ใส่เสื้อแดง ซึ่งไม่ถูกกัน <laughs> ถ้าทุกคนเห็นดอกเล็กๆกันนี้ ดอกดอกบัวเหรอ นี่เหรอ ไม่เห็น นี่นี่นี่ ช่วงที่ลิศไปนะคะก็จะเป็นช่วงปีใหม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราสามารถดูนกได้นะคะ แล้วก็น้ำก็จะเยอะหน่อยนึงในทะเลสาบนะคะ แต่ถ้าใครต้องการจะมาดูแบบทุ่งดอกบัวแดงบานสะพรั่งนะ แนะนำให้มาช่วงเดือนเมษา อันนี้จะเป็นทุ่งบัวแดงไปเลยนะ บานสะพรั่งมากและแนะนำให้มาช่วงเช้าเพราะว่าดอกบัวก็จะบานเยอะเนาะ มาช่วงสิบโมงก็เขาจะหุบไปแล้วนะทุกคนนะ ช่วงนี้เราก็ นั่งเรือชมเนี่ยชมไม้ชมป่าไม้แล้วก็ชมนกต่างๆเนาะดอกไม้ป่าก็สวยดีเหมือนกันนะทุกคนนะ ใครผ่านมาก็แวะมาได้เลยนะคะที่นี่นะ ดอกบัวบา ว้า
ดอกน้ำกันด้วยกัน นะครับกายเพื่อกับดอก
อ๋อดอกดอกไม้ดอกไม้มีดอกไม้ด้วย
น้ำ
พุดน้ำ
ดอกเป็นบัวเพื่ออะไรกันเนี่ย
เออธรรมชาติ
ดอกหอยทอง ดอกเนี่ยดอกหอยทอง
ดอกอะไรนะ
หอยทอง
รอยทอง
อะไรครับไม้ป่า
ดอกไม้ป่านะทุกคนสวยมาก
ระหว่างทางพี่คนขับเรือก็จะอธิบายพันไม้ต่างๆ แล้วก็นกชนิดต่างๆ ที่เราเห็นระหว่างทางนะคะ แกบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีนกเยอะกว่านี้ แล้วก็น้ำเนี่ยจะสะอาดกว่านี้นะคะ แต่เนื่องจากว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะ หญ้าที่มันตายเนี่ยก็จะก่อให้เกิดมลพิษ ก็จะทำให้แบบ น้ำไม่สะอาด อ่า แล้วก็หลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปเยอะมากจ้ะ
ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยปกติถ้าเวลาปล่อยตรงน้ำเนี่ยเนี่ยจะเป็นต่างบ้านหนังเรียมแล้วก็ไปตรงกันล้างกันไปครับ
อ๋อ
อันนี้เรา จะว่าแล้วกันถ้าว่า ไม่ต่างที่มันที่มีหัวกัน นักท่องเที่ยวก็ใต้ลงไปได้
มีไซดักปลานะคะ แล้วก็เราจะเจอน้องนกนี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่นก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  นี่ นกนางนวลนก หลายนกอ่ะ นกนกนี่น้องบินด้วย สวยเวอร์
บรรยากาศที่เห็นก็จะเจอนกหลากหลายชนิดนะคะ วันนี้เรามีเจอเป็นนกนางนวลแล้วก็นกเป็ดน้ำนะคะ
บรรยากาศด
แล้วเราเจอีไข่นกด้วยค่ะ แล้วเราก็ยังเห็นเป็นดอกบัวชบาด้วยนะสวยมากๆค่ะ
อ่า น้องก็จะเกาะอยู่แบบนี้ ไม่สวยเท่าตาเห็นเองนะทุกคน โหนี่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 ตรงนี้ตรงนี้นี่เต็มเลยเต็มเลย เห็นไหมเห็นไหม ว้าว ก็ถ้าเขาได้ยินเสียงเรือเขาก็จะไปนะคะ น่ารักมากนี่ดูเห็นไหม ว้าว ดอกบัว ถ้ามาในช่วงฤดูอ่ะก็จะเจอดอกพวกนี้ค่ะ ดอกบัวบานบัวแดง มีนกนะคะ เห็นไหมสองตัวนี่ เราไปกวนมันหรือเปล่าเนี่ย อ่าอันนี้จะเป็นน้องกาน้ำ มีนกตัวใหญ่ด้วยอยู่เสาละตัวเสาละตัว ก็มีตัวใหญ่ๆอยู่ตรงโน้น นกอะไรนะสีขาวนี่ลุง
นกนางนวลไหม
นก
ลุงนี่นกนางนวลไหม
นกอะไรไม่รู้
นี่นกนางนวล นี่นกนางนวลไหม
เขตอุทยาน วันนี้สนุกมาก ฝนไม่ตกด้วยดีใจมากเลยอ่ะ อากาศดี ขึ้นจากเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหากาแฟกินแล้วก็กินอาหารเช้ากัน สนุกมากเลย ไปที่อื่นต่อเลยจ้า กำลังจะเดินไปหากาแฟกิน ตรงนี้มีร้านอะไรเนี่ย เลน้อยบุรี ดูก่อน แต่ว่ากำลังจะดูก่อนว่าข้างๆมีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมากินกาแฟนะจ๊ะ มีข้างๆก็จะมีเป็นไข่ปลาทอด ของที่ระลึก นี่ ไข่ปลา มันปู ขนมมีกะละแมด้วย ก็จะเป็นร้าน ปลาแห้งนะคะปลาแห้ง หอมมาก บรรยากาศดีเวอร์
เปิดร้านตอนนี้
จ้า นี่ เดี๋ยวเราไปซื้อไข่ปลาดีกว่า เอา สักสามสิบก็ได้ค่ะ พี่สแกนได้ไหม
สแกนได้ค่ะ
ไข่ปลาตะเพียน คุณพี่เขาให้ชิมจะดีมากอร่อย เพลิน กินแบบเพลินจะไปกินกาแฟแล้วก็ กินข้าวก่อน ร้านนี้นะคะเคยมาแล้วเหมือนกัน เอ็ดเย็นหวานน้อยหนึ่งแก้วก็กินข้าวก่อนเมื่อกี้ได้ไข่ปลามามันเป็นไข่ปลา ไข่ปลาตะเพียนกับไข่ปลาดุก กินกับข้าวก็จะอร่อยมากเลย ก็มีพริกน้ำปลาอร่อยอร่อย ไปไปกินกันนะคะ แกะใส่ไปเลยคลุกข้าวอร่อยนะ พูดดีไหมซ้อนเงินซ้อนทอง อ่ะ บีบมะนาวนิดนึง เรายังอยู่ทะเลน้อยกันอยู่นะ อืม ก็คลุกคลุกคลุก หิวข้าวเมื่อกี้กินมื้อเช้า ร้อนมาก อืม อร่อย อร่อย อืม
จะฝังใจนะพี่รู้
<laughs>